เมื่ออดีตกาลนานมาแล้ว นอกจากที่จะมีมนุษย์อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ยังมีจอมปีศาจตนหนึ่ง อาศัยอยู่ใต้ภพน้ำของจอมปีศาจนั้นคือ ราโตดิอัส เอราบุส คอฟูเอน
ช่างน่าเบื่อหน่าย
จอมปีศาจนั้นกล่าว เนื่องจากเขาถูกจองจำด้วยตราดาวหกแฉกอยู่ในพิภพเป็นเวลานับพันปีที่อยู่ใต้พิภพมีหินงอกหินย้อย หินผุพังเต็มไปหมด ไม่มีความบันเทิงใดๆในโลกใต้ภพนี้เลย แต่เมื่อเวลาผ่านไป เวทมนต์ในตราดาวหกแฉกนั้นที่ได้ผนึกจอมปีศาจไว้เป็นเวลานานได้ค่อยๆคลายมนต์ลง เขาได้ใช้พลังของเขาบินขึ้นไปยังบนผืนโลก แต่ยังใช้พลังไม่ได้สุดเพราะตานั้นยังผนึกพลังเขาไว้อยู่จอมปีศาจนั้นได้มาเห็นโลกมนุษย์ที่อีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้เห็นมาเป็นเวลานาน มันเปลี่ยนไปไม่เหมือนแต่ก่อนเลยสักนิดมีสิ่งก่อสร้างเต็มไปหมด
น่าสนใจดีแฮะ โลกใบนี้